พลพรรคนักปรุง
เมนูไข่เจียวนะครับอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะครับ วิธีการเจียวไข่เนี่ยก็มีตั้งหลายแบบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเจียวหรือว่าการทอดไข่เจียวนะครับด้วยหม้อนะครับ สิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ยคือเป็นไข่เจียวที่มีความหนาความฟู แล้วก็กรอบเป็น texture ใหม่ๆนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยรู้วิธีการทอดแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามดูวิธีทำกันครับ วันนี้ผมใช้ไข่เป็ดนะครับ จะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างเล็กน้อย ถ้า ทำวิธีนี้ด้วยไข่ไก่นะครับ เนื้อจะ เบาๆ ไม่กระด้างนะครับ นุ่ม แต่ว่า เวลาทอดเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันจะ ฟูอยู่ทรงนะครับ แต่เมื่อเราเดินไปเสิร์ฟเนี่ยทิ้งระยะเวลาไว้สัก สองถึงสาม นาทีเนี่ยมันก็จะแฟบ ในขณะที่ไข่เป็ดเนี่ยเวลาเราทอดเสร็จเนี่ยมันจะอยู่ทรงนะครับ แล้วก็อยู่แบบนั้นเลยไม่ค่อยแฟบเท่าไหร่ แต่ว่าเนื้อก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแข็งกระด้างหน่อยนะครับ มันก็เหมาะกับการที่เราจะทำแบบไข่เจียวฟูๆกรอบๆนะครับ ตีนะครับ ตีให้ฟูไปเลย นี่ผมมีหอมแดง มีพริกขี้หนู มีโหระพา อยากใส่อะไรก็ตามสบายเลย พริกขี้หนูนะครับ ผมก็ใส่ไปทั้งเม็ดอย่างนี้เลยนะครับ ใบโหระพานะครับ จะได้มีกลิ่นหอมๆ อันนี้ผมปรุงด้วยน้ำปลาธรรมดานี่แหละ ใครอยากใช้เกลือก็ใช้ได้ เราใส่แค่ให้มันมี รสชาตินิดหน่อยนะครับ เค็มๆ อ่ะเรามาดูที่น้ำมันเรากันบ้างนะครับ วันนี้หม้อที่ผมใช้นะครับ เป็นหม้อ ตราหัวม้าลายนะครับรูปทรงเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าสังเกตดูเนี่ยตรงบริเวณหูจับเนี่ยจะหุ้มด้วยซิลิโคนกันความร้อนนะครับทำให้ เวลาที่เราประกอบอาหารนี้นะครับ เราเสร็จแล้วเรายกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย ไม่อันตรายนะครับ นี่ครับพอหยดไปปุ๊บมันฟูก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนี่เราก็เวลาเทนะครับ เทจากที่สูงๆนะครับ ให้มันเป็นสายเล็กๆนะครับ พอเราเทไข่เสร็จนะครับ แล้วเราก็พยายามคุมอุณหภูมิให้มันได้ อยู่ในระดับประมาณเดิมตลอดเวลานะครับ ไฟเบาแป๊บนึง เร่งไฟขึ้นมาแป๊บนึงอย่างนี้นะครับ ปรับขึ้นปรับลง แล้วก็ไม่ต้องมียุ่งมาเลยนะครับ พยายามดูสังเกตดูนะครับ ใช้ตะหลิวเนี่ยลองแตะๆดูขอบๆ ถ้าแตะดูแล้วยังรู้สึกว่ามันไข่ยังยุบๆยังนิ่มๆอยู่เนี่ยก็ให้รอไปก่อน พอเริ่มเซตได้ที่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นบริเวณขอบๆนะครับ สีจะเป็นแบบสีทองๆ แล้วก็เริ่มแข็งขึ้นนะครับ น่ากิน เริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นทรงกลมๆตามทรงหม้อแล้วนะครับ ผมก็จะเอาตะหลิวเนี่ยครับกดลงไปเพื่อให้บริเวณผิวด้านบนเนี่ยโดนน้ำมันด้วย ครับเราก็จะพักสะเด็ดน้ำมันไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เท่านี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วไข่ฟูกรอบนะครับ เป็นแบบว่าใช้ผักก้นครัวนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ จะเป็นเนื้อหมู จะเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆก็ได้ครับ